สวัสดีครับแฟนๆชาวอัศวินสังหาทุกท่านครับพบผมอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยนะครับในรายการอัศวินสังหาพารวยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องให้พลังกับท่านก่อนครับ นะครับ ซึ่งการให้พลังเนี่ยสำคัญครับสำคัญมากเลยคือการปลุก mindset ปลุกวิธีคิดนะครับ หลายๆคนบอกว่าวิธีที่จะทำให้เรามีความสุขชีวิต ได้ระดับหนึ่งคือทุกเช้า ท่านตื่นขึ้นมามองตัวท่านในกระจกนะฮะมองไปในกระจกปุ๊บเนี่ย ให้พลังตัวเองเลยบอกว่าโอ้โหวันนี้ ทำไมสดชื่นอย่างนี้นะครับทำไมหล่ออย่างนี้ทำไมสวยอย่างนี้ วันนี้นะฉันจะออกไปข้างนอกนะไปเจอสิ่งดีๆในชีวิต ฉันจะมีพลังในการแก้ปัญหาชีวิตนะครับฉันจะทำเดินตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ แนวคิดนี้ผมก็สอนนักศึกษาทุกคนนะครับว่า ทุกคนต้องเรียนรู้จากการตั้ง เป้าหมายนะครับ targeting ถ้าลองถามตัวท่านเองดีครับท่านจะต้องตกใจเลยครับ ถ้าผมถามท่านเนี่ยที่ชมรายการเนี่ยครับถามตรงๆเลยครับว่า เป้าหมายในชีวิตของท่านเนี่ย ท่านคิดว่าท่านอยากจะมี ทรัพย์อยู่เท่าไหร่กันแน่ หลายคนไม่กล้าตอบนะฮะ คนทำอสังหาต้องตอบได้ครับต้องตอบได้อย่างนี้เลยว่า ฉันอยากจะมี1ล้านฉันจะมี3ล้านอยากมี5ล้าน10ล้านปีนี้นะฉันต้องทำให้ได้จากการลงทุนอสังหาเนี่ย3ล้าน5ล้านครับแล้วอย่าไปคิดว่าอสังหาจะต้องรวยวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับค่อยๆโตช้าๆเหมือนต้นไม้ครับค่อยๆงอกไปค่อยๆคลี่คลายไปนะครับเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ผมปลูกม่วงต้นหนึ่งนะครับ วันที่ผมปลูกต้นแค่นี้ครับเท่านิ้วก้อยผมเนี่ยครับ อีก5ปีต่อมา เท่า ข้อแขนผม อีก30ปี20ปีเท่าโคนขาผม อีก100ปี ต้นไม้ต้นม่วงนั้นใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับอสังหาก็โตอย่างนั้นนะครับโต ช้าๆชัดๆแต่ละก้าวเนี่ย ต้องเป็นก้าวที่มั่นคงเหยียบให้เต็มเท้าครับ เหมือนกับเราทานอาหารนะครับ กินทีละ เดินทีละก้าวครับเดินช้าๆทีละก้าวกินข้าวทีละคำเดี๋ยวสำลักฮะ คนทำอสังหาต้อง ในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะพวก SME ต้องคิดอย่างนี้ห้ามคิดอย่างนี้อย่างอื่นนะครับ อย่าไปหลงฟุ้งเฟ้อกับอะไรนะครับอสังหาเนี่ยคือของจริงครับ คือบ้านจริงๆคือตึกแถวจริงๆคืออพาร์ตเมนต์จริงๆ คือโรงแรมจริงๆนะครับคือรีสอร์ทจริงๆถ้าคิดนี้ได้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าอสังหาไม่เคยทำร้ายใครครับ เพราะอสังหาคือหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์นะครับทุกคนต้องการอสังหาทุกคนนะครับในโลกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรากำลังจะพัฒนาสิ่งที่ทุกคนต้องการมากที่สุดเนี่ย เขาต้องการที่ซื้ออยู่แล้วครับ มันโอกาสขาดทุนมันไม่มีครับถ้าคิดอย่างนี้ได้นะครับเหมือนกับ ท่านผู้ชมขายข้าวสารขายน้ำปลา ขายยาแก้ปวดนี่ครับยังไงท่านก็ขายได้นะอสังหาของผมเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ข้อสำคัญคือจะต้องกลับไปที่แก่นของมันให้ได้ก่อนนะครับวิเคราะห์ที่แปลงนี้ให้ขาดก่อนว่าที่แปลงนี้เนี่ยเหมาะสมที่ทำอะไรกันแน่ นะครับ แล้ววิเคราะห์ตัวเองให้ขาดเลยนะครับว่าตนเองเนี่ยพร้อมแค่ไหน มีเครดิตแค่ไหนมีทุนทรัพย์แค่ไหนมีเงินลงทุนแค่ไหน มีความพอเพียงแค่ไหนนะครับมีเงินพอไหม มีทุนทรัพย์พอไหม มีฝ่ายตลาดที่เข้มแข็งไหมมีคนออกแบบไหมมีคนก่อสร้างไหมนะครับความพอเพียงเป็นพื้นฐาน สำคัญของแก่นของอสังหาริมทรัพย์ของอัศวินอสังหาครับครับสาระรู้วันนี้ก็มีแค่นี้ครับเห็นว่าจริงๆอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องเข้าใจไม่ยากครับ แต่ที่น่าแปลกกลับไม่มีใครเข้าใจนะครับน้อยคนที่เข้าใจ ก็ติดตามรายการนะครับก็หวังว่าผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละช้าๆนะครับค่อยๆเผยกลเม็ดช้าๆเนี่ยเพราะผมหวังว่า สุดท้ายแล้วนะครับก็หลายๆท่านก็คงเป็นอัศวินอสังหาเหมือนผมครับวันนี้สาระรู้คงมีแค่นี้ครับพวกผมได้ใหม่ที่เก่าเดิมวันนี้ต้องลาทุกท่านครับสวัสดีครับ